สวัสดีค่ะทุกคนสุดเดยตอนนี้เราพามา
ไงล่ะ
ที่ปราสาท แปรรูปค่ะต้องเขาต้องตรวจบัตรไหม
ข้างเขาข้างนี้มั้ง
เขาต้องตรวจบัตรไหมพี่ว่านะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม นั่นไงเขามาตรวจบัตรแล้ว หลังจากเรากินข้าวเที่ยงแล้วเราก็พามาเที่ยวที่ปราสาทแปรรูปค่ะทุกคน ฮัลโหลนี่เขาจะมาเช็ค
ตรวจบัตรไหม
บัตรของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สูงมากใหญ่มาก ปราสาทแปรรูปพาเข้าไปดูข้างใน หลังจากกินข้าว เที่ยงเสร็จเราก็เข้ามา เลยมาหน่อยนึง เป็นปราสาท
ปราสาทแปรรูป
อิฐ ปราสาทอิฐ ว้าว
เห็นไหมรูปเหมือนกัน
ปราสาทแปรรูป อืมอุ้ยทับหลังอย่างสวย
เขาว่าจะเอาอิฐโอเคมาสมมั้ง
อ๋ออันนี้เป็นอิฐที่เขามาเสริมมาอะไรหรือเปล่า เนี่ยค่ะป่ะ
ทีนี้ไม่เมินทีนี้เขาไม่ให้ส่ง
ฮะเขาไม่ให้อะไรนะ เนี่ยค่ะสวย
ก่อนไม่เหมือนกัน
ใหญ่
คนละอย่าง
ป่ะเราขึ้นไป
ขึ้นไหม
ขึ้นดิ มาแล้วเออ
ลุงนะ เมื่อยขาแล้ว
เออเมื่อย
ยิ่งปวดขาด้วย
น้องเมื่อยแล้ว เธอก็ไม่ต้องมาก็ได้เดี๋ยวพี่เดินไปคนเดียวก็ได้เธอก็รออยู่นี่ก็ได้อ่ะ เนี่ยค่ะ
ไปเดี๋ยวผมไปรอทางนู้น
สูงฮะ
ผมไปรอทางนู้น
เออไปรอตรงนี้เดี๋ยวพี่จะเดินเข้าไป
โอ้
เห็นไหมล่ะ
ดูเขายืนนี่ ได้ถึงไงล่างเหรอเนอะ
โอ้ย ใหญ่มาก
ฮะ
ทุกคนปราสาทอิฐ
นู่นอันนี้หินทางนี้
ใหญ่มาก น้องเขาปวดขาเดินไปไม่ได้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป
นี่ต้นอะไร
ฮะไหนต้นอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
ลิ้นฟ้าไม่ใช่เหรอ
เออผักเลียนฟ้าเหรอเหมือนเหมือนเหมือน ฟ้าอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปค่ะทุกคน มาแล้วเราต้องไปให้ถึงค่ะทุกคน ชมมุมสูงเนาะชมภาพมุมสูง
แปรรูป
ปราสาทแปรรูป
แสดงว่ารูปเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
แปรรูปไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงเนาะ
ไม่ความว่า
ทางขึ้นจะเป็นศิลาแรง
อันนั้นก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อ
เห็นไหม
ความหมายเหรอ
ความหมายเขา
อ๋อเธอรออยู่ตรงนี้สิไม่ต้องขึ้นไปไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอง
ขึ้นไปไหมล่ะ
พี่น่ะขึ้นไปแต่เธอรอรออยู่นี่แหละ
เดี๋ยวผมอยากขึ้นมันขึ้นมาเพิ่งเพิ่งมาครั้งเดียวนี่แหละ
เออ โอ้ ใหญ่ค่ะเป็นปราสาท อิฐที่ใหญ่
ภาพ
ทางขึ้นจะเป็นศิลาแรง
เป็นบันได
นี่คือจุดแรกของเรา ปราสาท โอ้ เยอะมากปราสาทที่นี่ ปราสาทแปรรูป เดินขึ้นไปอีกค่ะทุกคน ชันเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นหน้าฝน ก็จะมีตะไคร่น้ำมันจะสวยค่ะถ้าเกิดเป็นหน้าฝน มันจะมีร่องรอยของ ตะไคร่น้ำอยู่ตรงนี้นะคะ สุดยอด ค่ะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ
ไหวไหม
ถึงแล้วโอ้ย โอ้ยมีอีกชั้นบน มีอีกชั้นบน
คือไหม
พักก่อน เดี๋ยวก่อนพักก่อน นะคะ
ថតយក
โอ้
ខំទាំងបីហ្នឹង
โอ้ โอ้ยไม่กล้าไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยค่ะกลัวล้มลงไป โอ้ หัวใจเต้นตุบตับเลย พาเดินดูรอบๆทางนี้ค่ะ โอ้ ทับหลัง ทับหลังก็ ผุก่อนไปเหมือนกันค่ะ ข้างในก็จะมี พระพุทธรูป ไม่มีเศียรอยู่ข้างในค่ะ นะคะ สามารถเดินได้รอบ นี่ค่ะคือด้านนู้น นี่คือด้านล่าง ว้าวทุกคน กินข้าวเที่ยงแล้วเราก็มา โอ้ ด้านนี้ ว้าวมี เยอะค่ะ
เนาะ
ปราสาทข้างบน
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ ตรงนี้เหมือนอ๋อศิวลึง แท่นศิวลึงค่ะตรงนี้ข้างใน มาดูด้านนี้
แปรรูปเลยว่ารูปนี้กับรูปนี้
เหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเหมือนกัน
ปราสาทแปรรูปแปลว่า
ทีนี้เรา เลยว่าแปรรูปเนอะ
แปรรูปแสดงว่าเหมือนกันหมดใช่ไหม
ใช่
อ๋อดูดิมีนางอัปสร ยืนอยู่ อันนี้คือด้านนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นเอา
ใช่
เป็นการคาดเดาอีกแล้วค่ะทุกคน
แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ความหมายคือไม่รู้ขึ้นลงทางนี้ก็ได้ เนี่ยทางนี้ก็มีทางลงด้วยนะ
เหรอ
ใช่ เนี่ยค่ะ
มันมี
นี่อีก
สี่ทางลงเลย
ขึ้นลงสี่ด้าน
ตะเวนตกตะเวนออก
นี่ไง
ทิศเหนือ ทางเข้าอ่ะ
นี่คือด้านนี้ ตรงนี้ทับหลังไม่มีแล้ว ทับหลังหายแล้ว
อันนี้เหมือนเขาทำใหม่ไม่ไม่ใช่นะ
เหมือนเขาทำ ข้างบนนะ หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็ไม่รู้เรื่องเนาะเราก็ดูไปเรื่อยๆด้านนี้สิ ด้านนี้ไงทับหลังก็ หลุดล่อนหายไปแล้วนี่คือบริเวณโอ้ยมัน กว้างมากใหญ่มาก
โอ้นี่บันไดไม้
นี่เป็นบันไดไม้มีราวด้วย
โอ้มันอ่อน
ฮะไม่อ่อนล็อกเนี่ยทางลงทางนี้จะง่ายเพราะมันมีที่จับด้วย พาไปดูด้านหน้า ให้ขึ้นไหม แล้วก็มีป้ายติดอยู่ห้ามขึ้น นะคะ
เออนี่
เนี่ยห้ามขึ้น
เนี่ย เขาห้ามอยู่
โอ้ เขามีห้ามขึ้นเยอะเนี่ยค่ะนี่คือปราสาทแปรรูป อยู่ในเสียมเรียบตอนนี้รถนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเลยค่ะตอนที่เรามามีคนน้อยมาก ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามา กำลังเยอะ ถามเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาบอกว่าเป็นสถานที่เผาศพของกษัตริย์โบราณทุกคน อยู่ข้างล่างนะตรงนั้นอะ นี่คือสถาน ที่ที่ไว้เผาศพพระมหากษัตริย์สมัยโบราณ
โอเคบอกบอกตัวเตอร์
สมัยขอมโบราณ
เราจะตะกี้ดอลลาร์
ทำด้วย อิฐสร้างด้วยอิฐแดง
ติด แต่แต่
ผสมศิลาแลง
แต่ไม่รู้การตรงการ
แล้วก็หิน
วันเดียว
เป็นเป็นเหมือนปราสาท
บางทีมันการ
เอ่อเป็นหินผสมกันนะคะ
แค่เอง
สร้างแบบผสมกัน
การตะวันโมรูเนี่ยแล้วก็เคย
ใช้หินทุกอย่าง
ที่เบอร์โมก็เรียกบนเปรย์ไรเนี่ย คืออยู่
พาเดินดู รอบแล้วเนาะ
จะจะดูว่าไปประมาณ
นักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแล้วนู่นข้างล่าง รถเข้ามาเยอะ พอเดินได้อยู่ด้านนี้ ใหญ่มากค่ะใหญ่ทุกที่เลยที่ไป สวยคนละแบบสวยคนละแบบละอย่าง ทับหลังข้างบนนั้นยังสวยอยู่เลย ประมาณนี้นี่คือปราสาทแปรรูปเราก็จะจบคลิปปราสาทแปรรูปไว้ตรงนี้เนาะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนำเนี่ยด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ปราสาทแปรรูป ต่อไปเราจะไปที่ไหน ไปเรื่อยๆค่ะ ไอ้ตรงนั้นเหมือนมีช้างช้างสามเสียน ตรงทับหลังตรงนั้นอะเป็นช้างสามเสียนแล้ว
ตรงทางนี้เหรอ
เออลงทางนี้แหละเรา เนี่ยค่ะ ตรงนั้นเขาไม่ให้ขึ้น
ค่อยๆระวัง
ปราสาทด้านบน
ค่อยๆลงนะ
เขาไม่ให้ขึ้นเราก็จะลงด้านนี้เราก็ขึ้นอีกทางเราก็จะลงด้านนี้เพราะมันมีที่จับ
ไม่อะไรละ
มันเป็นไม้
ไม้อันนั้น
มันเป็นไม้อะไรอะทุกที
ไม้จิก
ไม้จิก
เนี่ย
มันเป็นยังไงไม้จิก มีที่จับ
นี่มันเหนียว
อ๋อมันเหนียว
เพราะว่ามันมีที่เกาะไง
นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสิงห์ ยืนอยู่
นี่ไงสิ่ง
อ๋อสิงห์
นู่นสิ่งตรงนู้นก็มีเออนี่ไงสิ่ง
นี่ก็สิงห์ นี่ค่ะ
นี่ด้านหน้า
ฐานเป็นศิลาแลงนะทุกคน
มียกด้วยคนด้วยช้าง
ยกด้วยคนด้วยช้าง ด้วยธาตุ โอ้ยใหญ่มาก ศิลาแรง อิฐแดง แล้วก็ หินทราย
ไหน
เรามาตรงนี้แล้ว
เสียเงินไปเยอะแล้ว อยากได้รูปภาพไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไปเดิน ลงไปทางนั้น อุ้ย ด้านนี้ก็สวยนะสักที นี่ค่ะ โอเค นี่แหละ เราสุดแล้ว อ้าว นี่ไง เด็กน้อยอยู่ทางนั้น
อืม
นี่ไง หัวเราะ หัวเราะ
คือไม่อัดเลยนู่บ้านเอ้ยยำ
อืม
เฮ้ บายเย็น